ถึงแม้จะปิดฉากคู่รักข้ามช่องอีกคู่สำหรับความสัมพันธ์ของนางเอกสาวโบว์ เมลดา กับพระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้า ที่ล่าสุดสาวโบนั้นได้ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกถึงเรื่องราวความรัก ที่เพิ่งจบไปกับพระเอกหนุ่มมิกค์ครั้งแรกในรายการสามแซ่บว่า คือเขาบอกว่าเขาเหนื่อย เขาเหนื่อยแล้ว แต่หนูก็ไม่ได้ถามเจาะจงว่าเขาเหนื่อยอะไร อาจจะเหนื่อยเพราะเรื่องงาน เขาบอกว่าอยากให้หนูมีความสุขมากกว่านี้ แต่หนูก็บอกว่าหนูมีความสุขอยู่นะ ก็นั่นแหละค่ะ เขายืนยันคำเดิมทุกๆห้าครั้งที่คุยกัน ก็คือคำเดิมประโยคเดิมว่าเลิกดีแล้ว ถามว่าตอนนี้มีใครเข้ามาไหม เจ้าตัวยอมรับว่าก็มีบ้าง พระเอกหนุ่มเกรทวรินทรโบบอกว่าพี่เกรทเป็นพี่ที่รู้จักมานาน แต่เมื่อถามถึงอาเล็กธีรเดช สาวโบบอกอีกว่าน่ารักดี เพราะเราร่วมงาน เอ็ม วี ด้วยกัน ยอมรับว่าก็มีคนทำให้ใจเรามีความสุขมากขึ้น ซึ่งแพ้ทางคนเทคแคร์เอาใจใส่ สาวโบยังยอมรับอีกด้วยว่าตอนนี้มีมีผู้ชายในวงการบันเทิงมาจีบคนเดียว ส่วนจะเป็นพระเอกช่องสามหรือไม่นั้นต้องรอลุ้นกันต่อไป